สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่อุบลราชธานี TD 1 12 นิ้วอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับกับโปรโมชั่นวันแฟร์ นี่ครับ 3,599 บาท ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานลำโพง 350 วัตต์แหลม unit คอม 44 network ในตัวสดๆทุกวันนะวันนี้ นี่สดๆทุกวัน packing ทุกวันครับนี่ ขอบลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับนี่ครับโปรโมชั่น วันแฟร์ครับวันนี้ครับนี่ BV 18 นิ้วก็มีครับนี่ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขาครับ กับงาน packing อุปกรณ์ต่างๆทยอย packing ส่งลูกค้านะครับ ที่1 12 นิ้วครับมาดูใกล้ๆครับนี่ ไม่อัด 20 มิลครับนี่ครับ กับไม้ดีทีเด็ด 7 ชั้นงานสีโจตันนะครับ นี่ครับลูกยางกันกลิ้ง ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนเพจหลบฝนนี่ครับนี่ หูจับเหล็ก ลูกยางกันกลิ้งนะครับนี่ครับสดๆครับจากแผนงานตู้นะครับ นี่นะครับที่1 12 นิ้ว ลำโพง 350 วัตต์แหลม unit คอม 44 ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งาน ขายอยู่ที่ 3,599 บาท แต่ลูกค้าสั่งแพ็กเกจ4ใบพร้อมดอกนะครับนี่4ใบพร้อมดอกก็ 13,999 บาท นะครับก่อนจะมีการปรับราคานะครับลูกค้ารีบสั่งจองก่อนนะโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ น่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ครับ 30 กันยายนนะครับ เดี๋ยวดูงานสีครับเดี๋ยวงานสีโจตันที่สวยครับนี่ ดูครับเม็ดสีงานสีสวยๆครับวันนี้ เวลาที่กำลังมองหาตู้เสียงกลางอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับที่1 12 นิ้ว นี่นะครับนี่ราคาโปรโมชั่นพิเศษกับโปรโมชั่นวันแฟร์นะครับ 3,599 บาทตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งาน อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครบเซตเลยครับเนี่ย ดูงานสีครับเนี่ยสวยๆครับ ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนะครับหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับ นี่ก็เตรียมส่งมอบทางกรุงเทพพรุ่งนี้เดินทางไปกรุงเทพพรุ่งนี้นะครับ ส่งมอบลูกค้าทางกทม แล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ ที่สั่งเข้ามาชุด4x4 นะพรุ่งนี้ อุปกรณ์ตู้ sub bass BV 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขา 20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันเทอร์โบตอนนี้อยู่ที่โปรโมชั่น 2,299 บาทนะครับโปรวันแฟร์ขยายตัวถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรโมชั่นใหม่ๆให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน วันนี้เด็ดๆทุกวันครับเด็ดๆทุกชุดเด็ดๆทุกโปรโมชั่นนะครับกับโปรดีทีเด็ดกับโปรวันแฟร์นะครับนี่ TD 1 12 นิ้ว อีกหลายรายการก็เตรียมส่งมอบลูกค้าครับด้านนอกด้านในครับนี่ก็เตรียมส่งมอบครับหลากหลายชุดนะครับวันนี้ เป็นเทอร์โบเป็น TD 1 12 นิ้วอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับหลายรายการที่เตรียมส่งมอบลูกค้า ครับขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับนี่ครับอ้าว พาดูอีกหนึ่งรอบนะครับ TD 1 12 นิ้ว ตู้เปล่า4ใบ8,399 บาทครับถ้าสั่งตู้เปล่าแพ็กเกจ4ใบแต่ถ้าสั่งตู้พร้อมดอกก็ 3,599 บาท นี่ครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนราคานะลูกค้าครับนี่ตอนนี้ก็วัตถุดิบหลายอย่างก็มีการปรับขึ้นนะครับ นี่ครับตอนนี้เรายังขายอยู่ในราคาเดิมเลยยังไม่มีการปรับราคา อยู่ที่ 3,599 บาทเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับนี่ เสียงกลางที่1 12 นิ้วยอดฮิตครับนี่ครับนี่ราคาประหยัด 3,599 บาทตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนี่สลักลูกปืนครับ ให้ดูสลักนะครับ สลักลูกปืนหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้ง นี่ครับเพจหลบฝนนะครับตู้พร้อมดอกก็อยู่ที่ราคาเดิมนะครับ 3,599 บาทลำโพง350 วัตต์แหลม unit คอม44 network ในตัว1คูณ1นะพร้อมใช้งานท่านที่กำลังมองหาตู้เสียงกลางอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะที่1 12 นิ้วนี่ยอดฮิตเลยครับนี่12 นิ้วกลาง1ดอกแหลม1ดอกมี network ในตัวครบเซตนี่ครับสดๆวันนี้วันที่16 กันยายนนะครับนี่ครับนี่ ที่อุบลราชธานีครับ บรรยากาศยามบ่ายๆครับวันนี้ วันที่ 16 วันแห่งความหวังครับท่านที่กำลังมองหาอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ 0856313001 0927566497 TD1 12 นิ้วอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆลำโพงครบเซตพร้อมใช้งานพร้อมดังครับนี่ครับ พร้อมดังพร้อมใช้งานก็อยู่ที่ 3,599 บาทนี่ครับนี่ประกอบเสร็จก็เป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับนี่ ประกอบเสร็จตัดตะแกรงปั๊มเรียบร้อยทุกอย่างครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเอาไว้แขวนก็จะสวยครับนี่ครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ 0856313001 0927566497 นี่นะครับพร้อมใช้งานกับTD1 12 นิ้ว แบบดูใกล้ๆยิ่งดูยิ่งสวยครับลูกค้าสั่งจองเยอะสำหรับตู้TD1นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับท่านที่กำลังมองหาตู้เสียงกลางฟังเพลงในบ้านตู้เสียงกลางเอาไปแขวน งานรับงานต่างๆนะนี่ก็ฝากอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับTD1 12 นิ้วนะครับ 3,599 บาทพร้อมดอกครับนี่พร้อมดอกพร้อมใช้งานขอบคุณครับสวัสดีครับ